สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ เราจะมาทำโมเด็มเราเตอร์เก่านะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับนำมาเปลี่ยนเป็น Access Point นะครับ นี่ก็คือนะครับ นี่โมเด็มเราเตอร์เก่านะครับ เมื่อก่อนนะครับผมใช้เน็ต TOT นะครับนี่นะครับพอดีผมเปลี่ยนจาก TOT มาเป็น True นะครับ ทีนี้เลิกใช้เขาก็ไม่ได้เก็บโมเด็มนี้ไปเขาให้ฟรีนะครับ ชื่อรุ่นก็คือ TP-LINK นะครับ ของ TP-LINK นะครับ โมเดล TDW 9801N นะครับ เป็นโมเด็มเราเตอร์นะครับ ความเร็วที่ 150 เมกะบิต per second ครับ 150 เมกะบิต per second นะครับ พอดีผมไปเจอในลังเก่าของผมนะครับ ผมก็เลยว่าเห็นมันมีประโยชน์นะครับ จะนำมันมาใช้ประโยชน์ แล้วก็เอามาบอกกล่าวกับพี่น้องนะครับ เผื่อว่าท่านไหนนะครับ อยากจะขยายสัญญาณ Wi-Fi นะครับ จากที่มันไม่มีสัญญาณก็เอาตัวนี้นะครับ ไปลากสาย เสียบสายแลนใส่ตรงนี้นะครับนี่ตั้งค่าแล้วก็เสียบสายแลนใส่ตรงนี้ แล้วก็เสียบกับเราเตอร์ตัวหลัก แล้วก็ลากไปในที่จุดอับสัญญาณครับ มันก็จะสามารถขยายสัญญาณได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ พี่น้องครับผมลืมครับ ก่อนที่จะทำได้นะครับ ต้องทำเหมือนเดิมครับ ต้องคืนค่าโรงงานก่อนครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาตั้งค่าอะไรไว้ข้างในนะครับ เราต้องคืนค่า default นะครับ ที่มาจากโรงงานก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในเขาตั้งค่าอะไรไว้นะครับ เราต้องไปคืนค่าโรงงานนะครับให้มันเป็นค่าเริ่มต้นที่มาจากโรงงานก่อนครับ วิธีการนะครับ ผมเคยทำให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับ อันนั้นเป็นกล่องของอะไรล่ะ ลืมไปแล้วกล่องสีดำๆของ True รุ่นเก่านะครับ วิธีการก็ทำเหมือนเดิมครับ เราต้องมาทำการคืนค่าโรงงานโดยการ hard reset เขาเรียกว่า hard reset ครับ โดยการหาอะไรก็ได้มาจิ้มตรงรู reset นะครับ รุ่นนี้นี่รู reset มันนี่ครับนี่ นี่ครับรูรีเซ็ตรูเล็กๆนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ รูเล็กๆนี่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะจิ้มให้ดูนะครับ จิ้มจนกว่าไฟมันจะดับนะครับแล้วเราก็ เข้าไปตั้งค่าได้นะครับ อ้าวมันมีไฟกระพริบกระพริบอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะจิ้มแล้วครับ ให้ไฟมันดับนะครับ เริ่มครับจิ้มครับปืด ให้ไฟดับนะครับ ดับแล้วครับตอนนี้ ดับแล้ว ดับแล้วก็ปล่อยครับ นะมันมาแล้วครับทีนี้ มันจะขึ้น3อัน4อันมาพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ มันได้อย่างนี้แล้วครับ เดี๋ยวรอสัญญาณให้มันนิ่งก่อนครับให้มันกระพริบกระพริบเหมือนเดิมเลยครับ ทีนี้เราต้องไป เอาสายแลนนี้เสียบ นะครับแล้วก็เสียบเข้าไปพอร์ตแลนด้านหลังคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ใช่ไปเสียบกับเราเตอร์นะครับยังไม่ได้เสียบเราเตอร์เพราะว่าเราเตอร์ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จค่อยไปเสียบกับเราเตอร์ครับอันนี้ต้องไปเสียบกับ สายไอพอร์ตแลนด้านหลังคอมนะครับเพื่อที่จะไปตั้งค่าครับเดี๋ยวเราไปตั้งค่ากันเลยครับทีนี้ครับพี่น้องครับไปดูในคอมครับโอเคครับ ครับ เมื่อเราทำการรีเซ็ตนะครับหรือว่าคืนค่าโรงงานเสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่าในคอมนะครับลงมือทำเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องไปเปิดเบราว์เซอร์นะครับผมเลือก Google Chrome เหมือนเดิมครับกดไปที่ Chrome ครับ แล้วก็ ในช่อง IP address นะครับ IP address เหมือนเดิมครับ รุ่นนี้ก็ใช้เหมือนรุ่นที่แล้วคือ ใส่หมายเลขลงไปนะครับ192ครับ 192.168.1.1 นะครับกด Enter ครับ เมื่อกด Enter ก็จะได้มาพบกับหน้าตาหลักนะครับหน้าตาเมนูหลัก ยังไม่ใช่หน้าตาเมนูหลักมาเจอหน้าตาล็อกอินก่อนครับล็อกอินของนี่แหละครับ TP-Link นะครับ รุ่น TP นะครับ TP-Link รุ่น TDW นะครับ80อะไร91นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมลืมผมไปเอามาก่อน นี่นะครับ มาพบกับหน้าตาล็อกอินของ TP-Link รุ่น TDW นะครับ 8901N นะครับ อ้าวเข้าไปเลยครับใส่แอดมินครับ แอดมินใส่รหัสผ่านครับ กดปุ่มล็อกอินครับว่า นี่เข้ามาก็จะมาเจอหน้าเมนูหลักแล้วครับทีนี้นะครับ มาเจอหน้าเมนูหลักนะครับ เราจะเข้าไปนะครับ ตั้งค่านะครับ ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตามเมนูก่อนนะครับ ไปที่ Quick Start ก่อนโอ้ยไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมลืมผมลอง ครับ เมื่อมาถึง หน้าตานี้นะครับ ให้เข้าไปที่เมนู Interface Setup นะครับนี่ Interface Setup คลิกครับ Interface Setup นี่นะครับ เราก็เข้ามาตรงที่เมนู LAN นะครับ LAN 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 เห็นคำว่า LAN ไหมครับ นี่คลิกลงไปครับ เดี๋ยวผมขยายเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ เมนู LAN ครับ นี่ LAN ครับ LAN ป้าบ คลิกที่ LAN นะครับ คลิกที่เมนู LAN นะครับ เมนู LAN มันก็จะเป็นการ ไอ้ Disable Enable DHCP นะครับ ตรงนี้นี่เรายังนะครับ เราต้องไปอันนี้ก่อนครับ ไป ตั้งชื่อ Wi-Fi ของเรานะครับ โดยคลิกที่เมนู Wireless นะครับ นี่เมนู Wireless นะครับ ช่องนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตั้ง auto ไว้เลยครับ เขาตั้งไว้ยังไงก็อย่างนั้นแหละนะครับ Channel อะไรของเขา United States Auto อะไรก็ช่างของเขา เราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ นี่ตรง SSID นะครับ นี่ก็คือชื่อที่เราจะตั้งครับ เราอยากตั้งอะไรนะครับ เราก็ตั้งไปเลยครับ ผมจะตั้งว่าข้าวหอมนะครับ ตามชื่อลูกสาวคนโตครับ เพราะว่ารอบที่แล้วผมตั้งตามชื่อลูกสาวคนเล็กนะครับ อันนี้ลูกสาวคนโต ข้าวหอม K A W ข้าวนะครับ HOM ข้าวหอมครับ นี่ อันนี้ก็ไม่ต้องเลือกเลือกอันนี้นะครับ เลือกไหนก็ได้เอามาสักหนึ่งอย่างนะครับ นี่เลือก WPA 2 PSK นะครับ เป็น รูปแบบการรักษาความปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสผ่านครับนี่ใส่ไป8ตัวจะใส่อะไรนะครับ SSID ข้าวหอมครับ รหัส8ตัวผมจะใส่9 8ตัวก็แล้วกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ โอเคครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ กดปุ่มเซฟครับ โอเคครับ มันก็จะได้แล้วครับ ข้าวหอมนะครับ รหัสผ่าน 98 ตัวนะครับ 9999 8 ตัวนะครับ แต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะครับ เหมือนอันตัวที่แล้วแหละนะครับ ถ้าเราไม่ไปปิดตรงนั้น IP มันจะชนกันนะครับ IP มันจะชนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องไปปิด DHCP server นะครับ หรือว่าไป disable นะครับ เราก็ต้องไปคลิกที่เมนู LAN นะครับนี่ LAN คลิกที่ LAN ครับ คลิกครับ LAN นะครับ มัน enable อยู่นี่ครับ DHCP นี่ DHCP ตอนนี้มัน enable อยู่นะครับ ถ้าเราเอาไปเสียบกับโมเด็มเราเตอร์ปุ๊บ มันจะใช้ไม่ได้ IP มันจะชนกันนะครับ IP มันชนกันทำให้มันใช้งานไม่ได้ เราต้องไปให้มัน disable นะครับ disable กด disable ครับ กด disable แล้วก็กด save ครับ โอเคครับ กด save แล้วนะครับ กด save แล้วเราก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าตาหลักนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ ผมจะดู wireless ก่อนว่ามันสามารถปิด wireless จากเมนูได้ไหมนะครับ มันไม่มีที่ปิด wireless นะครับ แต่มันจะมีปุ่มปิด wireless อยู่ข้างหลัง ผมจะเอามาให้ดูนะครับ ปุ่มปิด wireless นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็ทำการไปดูที่ status นะครับ no เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็เอาไปเอาโมเด็มเราเตอร์ตัวนี้นะครับ เอาสายแลนที่อยู่ด้านหลังของโมเด็มเราเตอร์ตัวนี้แหละ นี่ช่องนี้นี่ครับ ช่องนี้นี่ ต่อจากช่องนี้แล้วก็ไปเสียบกับเราเตอร์ตัวหลักนะครับ ก็จะใช้งานได้ครับ โอเค ผมขอปิดครับ เพื่อที่จะไปใช้งานครับนะเดี๋ยวให้มันสัญญาณมันอันนี้ก่อนครับ สัญญาณมา ให้มันนิ่งก่อนสักครู่ ตอนนี้ผมเสียบเอาสายนี้ไปเสียบที่เราเตอร์ตัวหลักแล้วนะครับ แล้วเราจะมาทดสอบที่โทรศัพท์ว่ามันจะเจอข้าวหอมไหมนะครับ แล้วก็ใส่รหัส 9998 ตัวครับ <coughs> คงจะได้เวลาแล้วนะครับ ไปหาสัญญาณซิว่ามันมีข้าวหอมไหมนะครับ เปิดดูลงมา นี่แล้วครับมีข้าวหอมเจอแล้วครับ มีข้าวหอมมาแล้วนะครับนี่นะครับ นะครับ การมันจับที่โทรศัพท์ก่อน เชื่อมครับทีนี้ กดที่ข้าวหอมครับปุ๊บ อ้าว ทำไมมันไม่ให้ใส่รหัสผ่านครับ บอกว่ากำลังเชื่อมต่อเกิดข้อผิดพลาด สงสัยผมต้อง ถอดปลั๊กก่อนแล้วก็เสียบใหม่นะครับ อย่าถอดปลั๊กก่อนครับ ถอดปลั๊กเพื่อมันคืนค่าที่เราตั้งไว้ก่อนนะครับให้มัน เขาเรียกว่าเหมือนกับเครื่องคอมแหละต้องให้มัน restart หรือว่า shutdown ไปก่อนแล้วค่อยเปิดใหม่นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน เสียบปลั๊กใหม่แล้วครับ รอสัญญาณไฟนิดนึง ให้ไฟมันมาครบก่อน นี่ปุ่ม Wi-Fi มันขึ้นยังไง คงจะได้แล้ว เอามาลองใหม่ก็ดูนะครับ ถ้าไม่ได้ครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับ ทำไมมันไม่ให้ใส่รหัสผ่านครับ เนี่ย มันจะเชื่อมต่อกับข้าวหอมเนี่ย ทำไมมันเชื่อมไปเลยนี่ หรือว่ามันเคยมีข้าวหอมแล้ว ออกมาแล้วครับเนี่ย มันให้ใส่รหัสผ่านแล้วครับข้าวหอมเดี๋ยวเราใส่98ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8กดเชื่อมต่อปุ๊บ เชื่อมต่อไป กำลังเชื่อมอยู่นะครับ ขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เชื่อมต่อแล้วนะครับมันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง YouTube กันนะครับ เราเชื่อมต่อกับข้าวหอมนะครับนี่ เป็นเชื่อข้าวหอมเชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลอง YouTube กันนะครับ เป็นการนำโมเด็มเราเตอร์เก่ามานะครับ ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับนี่มาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปดูช่องของผมนี่ ได้ไหม ได้แล้วครับ นี่ ได้แล้วนะครับนี่ ได้แล้วครับ โอ้ฝนตก อันนี้ก็เป็นการนะครับใช้โมเด็มเราเตอร์เก่านะครับ นำมาทำเป็น Access Point นะครับ ดีกว่าปล่อยทิ้งไว้ นะครับ ให้มันไม่เกิดประโยชน์ครับ มันจะเป็นขยะได้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ความเร็วมันที่ปล่อยได้สูงสุดก็คือ 150 เมกะบิต per second นะครับ แต่ว่าเน็ตเรา1 จิก แต่ว่าความเร็วที่โมเด็มทำได้ก็คือ 150 เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เร็วไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโทรศัพท์มันก็รับได้ประมาณนี้แหละครับ จริงๆโทรศัพท์มันก็รับได้อยู่ประมาณ 40-50 เมกนี่แหละนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ ความเร็วนะครับ นะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ทำมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับ ได้ทำคลิปดีๆออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ